เฮ้ยอะไรมันมาช่วย
สวัสดีค่ะ เจอกับปุ้ยนะคะ ปิยสมากิรสธานนท์นะคะ วันนี้มา พูดในเฟซส่วนตัวเนาะนะคะ ก็ฟังในแพทย์เมื่อเย็นฟังในแพทย์เปี่ยมโชคนะคะหนึ่งครั้งแล้วก็ฟังพี่ฝนเมื่อกี้เพิ่งจบเลยนะคะ แล้วก็มา พูดของตัวเองบ้างแล้วนะคะ ฟังเยอะมากจดเยอะมากทุกคนจดเอ่อเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มันเป็นมันเป็นแบบว่า ประชุมในซูมแล้วปุ้ยก็จดจดแล้วก็ตอบคำถึงคำถามมานะคะ อาจจะมีบางคำถามที่จดไม่ทัน น่าจะจดไม่ทันอยู่หนึ่งคำถามแหละจำไม่ได้นะคะจำไม่ได้เลยนะคะ ทีนี้ มันสะดุดที่หนึ่งคำถามนะคะ คือมีเคสหนึ่งเป็นลูกค้านะคะเขาถามมาว่า มีสามีคือสามีเนี่ยเขา มีลูกกับแฟนเก่าแล้วมาอยู่กับเราอ่ามามาอยู่กับลูกค้าไม่ใช่อยู่ <laughs> มาอยู่กับลูกค้าซึ่งปล่อยลูกมา เจ็ดแปด ปีแล้วไม่มีลูกสักทีเออทำไม ทำไมไม่มีลูกสักทีอันนี้เลยสะดุดสะดุดเลยคำนี้เพราะว่าพี่สะใภ้ปุ้ยแท้งไปสองรอบเพราะเขากินสิ่งนี้ทุกคนหมอก็เลยบอกว่านายแพทย์เปี่ยมโชคเลยบอกว่าให้คุณผู้ชายไปตรวจสเปิร์มถ้าสเปิร์มแข็งแรงเหมือนตอนที่เขาอยู่กับสามีกับภรรยาเก่านะคะเพราะฉะนั้นมาดูที่เราว่าอาหารชีวิตประจำวันที่เรากินในทุกๆวันน่ะ ทุกคนมันจะมีบางตัวที่มันเป็นเหมือนยาคุมอ่อนๆที่เรากินอยู่ทุกวันนะคะทุกคนมันมีอะไรบ้างมันมีถั่วเหลืองน้ำมะพร้าวน้ำกระเจี๊ยบว่านชักมดลูกนมสัตว์ที่พบบ่อยมากนะคะที่กินสิ่งนี้แล้วแท้งแล้วทำไมรู้ไหมพี่สะใภ้ปุ้ยพี่สะใภ้ปุ้ยพอรู้ว่าตัวเองท้องปุ๊บสามีจ้าอ่าสามีบำรุงลูกด้วยอะไรรู้ไหมน้ำมะพร้าวมะพร้าวเป็นทลายเลยซื้อมาเป็นทลายให้กินเช้าเย็นเช้าเย็นและน้ำเต้าหู้เช้าเย็นเช้าเย็นแท้งคือท้องได้สามเดือนพอเดือนที่สาม เอ่อเดือนที่สาม ไปตรวจเลือดออกเลือดออกไปตรวจเข้าโรงพยาบาลสวัสดีค่ะพี่พรพี่พรนะไม่ยอมเข้าไปฟังพี่ฝนไลฟ์สิบแปดบวก ไม่มีเรื่องเหมาว่าพี่พรไม่มาช่วยน้องเหมาเลย เสียใจ <laughs> กินแฟดีกว่าหิวข้าวหิวข้าววันนี้ศีลแปดหิวข้าว <laughs> กินกาแฟก่อนนะคะอืมทีนี้ ท้องแรกท้องแรกอะท้องแรกอะ ท้องได้สามเดือนเลือดออกก็ไปหาหมอหมอก็บอกว่ามดลูกตามภาวะแท้งคุกคามอะไรอย่างนี้แล้วมันก็หลุดแล้วลูกก็หลุดแล้วก็นอนโรงพยาบาลแบบ สามสี่ วันทุกคนทีนี้ก็ปล่อยพอพอหายดีแล้วเนาะพอหายดีแล้วก็ปล่อยท้องปล่อยท้องที่สองอีกพอท้องปุ๊บท้องปุ๊บทีนี้ทีนี้ไม่ให้เมียทำอะไรเออพี่ชายไม่ให้เมียทำอะไรเลยก็ไปซื้อน้ำมะพร้าว <laughs> ไปซื้อมะพร้าวมาอีกทุกคน แฟร์หมดเห็นไหมน้องจะยั่วน้องจะยั่วแฟร์หมดใช่ไหมตอนเหมือนตอนนั้นที่หนูคอลลาเจนหมดพี่ฝนยั่วหนูอันนี้วันนี้ก็แฟร์หมดใช่ไหมนะคะน้องจะยั่วน้องจะยั่วพี่พรนะคะ จริงทุกคน ใช่ ใช่ ถ้าเรื่องสิบแปดบวกนะ มันอาจจะเป็นอะไรที่แบบว่าคนดูเยอะมาก เออ ไม่รู้เป็นอะไร <laughs> แต่ถ้าเรื่องมีสาระคนไม่ดู <laughs> แต่เรื่องสิบแปดบวกคนดูเยอะมาก <laughs> ใช่ใช่นะคะ เออ แล้วหนูก็จดเยอะมากพี่พร เดี๋ยวนะ ดูก่อน หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ซึ่งมันต้องมี สิบเจ็ด คำถาม มันต้องมี สิบเจ็ด คำถามนะคะ แต่หนูจดได้แค่ สิบหก คำถาม เพราะว่ามันย้อนหลังไม่ได้ มันกด stop ไม่ได้ใช่ไหม มันเป็นซูมอะเนาะนะคะ เนี่ยทุกคน ซึ่ง จริงๆนะ อาหารพวกนี้มันเป็นยาคุมอ่อนๆ ยาคุมอ่อนๆเลย เจอมากับพี่สะใภ้ตัวเอง เออ เพิ่ง เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าทำไมพี่สะใภ้แท้งบ่อย แท้งทั้งสองครั้งนะคะ ครั้งแรกคนโบราณ คือตอนนั้นปุ้ยยังไม่เจอโบตาพีนะ คนโบราณเขาจะบอกว่าเดินเยอะ มดลูกต่ำ เดินเยอะ เนี่ยทำงานเยอะ ยกของหนักก็จะหลุดประมาณนี้ใช่ไหม เออ สรุปแล้วไม่ใช่จ้ะ สามีบำรุง บำรุงลูกนะ สามีแบบ คือ คือพี่ชายปุ้ยอะ ก็แบบเห่อไง เมียท้องเห่อ อุ้ยอะไรที่ว่าดีเนาะ น้ำมะพร้าว น้ำเต้าหู้ อะไรที่แบบว่าบำรุงลูกได้ บำรุงนม นมที่คนท้องเขากินกันอะ ซื้อมาแบบ อื้อหือ นมตาอันนั้น นมจืดอันนี้ สารพัดที่จะบำรุงลูก สรุปแล้วสิ่งที่ให้กินทั้งหมดคือ เป็นยาคุมอ่อนๆ ยาคุมอ่อนๆ เป็นอาหารที่มันมีเหมือน เหมือนยาคุมอ่อนๆทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยสภาวะแท้งคุกคามเกิดจากอาหารที่เรากินในชีวิตประจำวันมากๆเลยนะคะ เนี่ยจริงๆมันเป็นอะไรที่ถ้าปุ้ยไม่ได้อยู่ในแบรนด์นี้นะ ถ้าปุ้ยไม่ได้อยู่ในแบรนด์นี้นะ ปุ้ยจะไม่รู้เลยว่าสิ่งเนี้ยทำให้เราแท้งได้ เออ แปลกมากนะคะ มหัศจรรย์พันลึก มาก มหัศจรรอหันกรันยอมากทุกคน เน็ตหมดตอนนี้ดูเติมเน็ตแล้วใช่ไหมคะ เราไม่อยากจะอวดเลยว่าหน้าเราใส เราไม่อยากอวดเลยว่าเรากินอันนี้แล้วเราแบบหน้าใสอะ เราไม่อยาก เราไม่อยากอวด เราไม่อยากอวด นะคะ เราไม่อยากอวด <laughs> เราไม่อยากอวดยางมัดแกงด้วย <laughs> กินของดีกว่า เออ ไม่ได้เติมคอลลาเจนนะคะ แต่เติมนี้ไม่รู้เติมทำไม ไม่เติมดีกว่า เพราะว่าตัวนี้จะทำให้เรา ถ้ากินตอนท้องว่างจะทำให้เราหิวมากขึ้น แล้วปุ้ยก็จะตาย ปุ้ยก็จะตาย เพราะว่าวันนี้ไม่ ไม่ได้ออกกำลังกายนะคะ ไม่ได้กินข้าว ไม่ได้กินข้าวจะตาย <laughs> ก็จะกินแค่กาแฟ แล้วก็เมื่อตอนเย็นกินกาแฟกับตัวนี้ไปแล้ว เมื่อตอนเย็นกินกาแฟกับตัวนี้ไปแล้วนะคะ คอลลาเจนนะคะ ซึ่งตัวนี้เราอยากกิน อื้อหือ หน้าใสมากเลยอะ ชอบหน้าหนู ชอบ สวยนะคะ เดี๋ยวปุ้ยก็จะกินตัวนี้ อ้าว แล้วก็ปุ้ยหา หาอันนี้ก่อน ไม่ได้เอาโกซีมาโกซีอยู่ในรถโกซีอยู่ในรถ นะคะไม่เป็นไรเนาะไม่เป็นไรนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวปุ้ยขอกินแป๊บหนึ่งนะกินกินเพิ่มความสวยและความแข็งแรงของร่างกายก่อนกินแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวปุ้ยจะมาตอบคำถามนะคะ หอมมากทุกคนมีมีในซูมด้วยมีในซูมคนถามว่า กลิ่นเนี่ยคือกลิ่นจากปรุงแต่งไหมไม่ใช่จ้ะ เป็นกลิ่นถั่วธรรมชาติกลิ่นวิตามินซีธรรมชาติเลยนะคะกินแล้วทำไมฉี่เหลืองกินแล้วทำไมฉี่เหลืองเพราะว่ามีวิตามินซี จ้าทำให้ทำให้ผิวลื่นเด้ง ไม่มีผิวส้มเลยนะคะยิ่งถ้าว่ายยิ่งถ้ากินคู่กันตัวนี้จะทำให้ตัวเล็กตัวเล็กไวมากขึ้นอืมแต่ถ้ากินตัวนี้แล้วก็ออกกำลังกายก็จะ อ่ามีกล้ามเด้อ่ามีกล้ามมีกล้ามเนื้อไขมันลดลงแต่ถ้ากินคู่กันตัวก็จะเล็กลงมีกล้ามเนื้อนะอะไรที่แบบมันไม่เด้งอย่างก้นไม่เด้งอ่าแล้วเราออกกำลังกายก็จะก้นเด้งนะคะตอนนี้ตอนนี้แก้มเด้งมาก ไม่มี อืม ทีนี้อ่ะกินแล้วเรามากินกาแฟยั่วๆทีนี้ นะคะทุกคนคนที่แบบคนที่ไม่รู้ลึกรู้จริงอ่ะอย่างอย่างปุ้ยอ่ะอ่ะอย่างปุ้ยนะมาอยู่ในแบรนด์เนี้ยปุ้ยก็สามารถที่จะรู้จริงรู้ลึกแล้ววันเนี้ย อ่าประชุมกันในซูมใช่ไหมนายแพทย์เปี่ยมโชคบอกแบบเจาะลึกมากๆแต่เราไม่สามารถเอามาพูดข้างนอกได้นะคะเพราะว่ามันเป็นแบบลับสุดยอดของแบรนด์นะคะที่นายแพทย์เขาอยู่ใน นายแพทย์เปี่ยมโชค ปริดาพงศ์นะคะ อยู่ในวงการนี้นะคะอยู่ในวงการเออเขาเรียกอะไรนะ เป็นเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการนะคะทานอาหารนะโปรตีนเนื้อสัตว์โปรตีนพืชซึ่งนายแพทย์รู้หมดรู้จากอะไรรู้จากประสบการณ์จากประสบการณ์ลูก เคสคนไข้ของหมอที่มาดูแลมาปรึกษามารักษานะคะซึ่งดูหลายเคสมากดูเรื่องผ่าตัดดูเรื่องมะเร็งดูเรื่องเบาหวานอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนซึ่ง จะถ้าถ้าถ้าปุ้ยอ่ะไม่รู้ลึกเรื่องโปรตีนพืชนะก็จะเข้าใจว่าอะไรรู้ป่ะเป็นมะเร็ง มะเร็งเกิดจากอะไร พืชอ่าโปรตีนสัตว์ใช่ไหมกินเนื้อสัตว์ใช่ไหมเพราะฉะนั้นคนที่กลัวเรื่องการเป็นมะเร็งนะคะเพราะฉะนั้นจะไม่ทานหวานนะเออเราก็ไม่รู้ว่ามะเร็งมันจะเกิดจากการทานหวานนะทุกคน เนี่ยสิ่งที่สิ่งที่ทุกคนกลัวนะอืมเนี่ยอ่ะเดี๋ยวปุ้ย คนแพ้ถั่วแดงเออคนแพ้ถั่วแดงนะจะมีอ่ะปุ้ยจะเริ่มจะเริ่มอ่าในซูมเนี่ยจะมีคนถามนายแพทย์เปี่ยมโชคนะแล้วนายแพทย์เปี่ยมโชคก็จะตอบนะปุ้ยก็จดมาในนี้นะซึ่งไม่สามารถตัดคลิปได้แล้วก็ดูย้อนหลังไม่ได้นะคะ ใครที่ดูจะจะรู้ว่านายแพทย์เขาตอบว่ายังไงนะอ่าทีนี้ข้อที่หนึ่งอ่าคนแพ้ถั่วแดงทานโปรตีนได้ไหมนะคะจดมาจดมา แล้วนายแพทย์เปี่ยมโชคบอกว่า ทานได้สบายมากเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า ถ้าเราเอาถั่วแดงถั่วดำถั่วเขียวถั่วขาวที่มันผสมอยู่ในเนี้ยอยู่ในเนี้ยไปต้มไปต้มเองในน้ำเดือดเนาะซึ่งจะมีตัวหนึ่งสารตัวหนึ่งเนาะ สารตัวหนึ่งอะ สารตัวหนึ่งอะชื่ออะไรไม่รู้ปุ้ยจดไม่ทันนะคะเขายังไม่หายไปแต่แต่ที่เราอะทำมาเป็นแคปซูลตัวนี้แล้วอะ เป็นระบบไฮโดรไลซิสทุกคนซึ่งไปเข้าเครื่องที่แบบที่เมืองนอกอะเออเข้าไปทำการสกัดที่เมืองนอกเขาได้สกัดตัวนี้ออกไปแล้วซึ่งมันจะเป็นผงเล็กมากๆสกัดออกไปแล้วแล้วแล้วทำไมรู้ไหมคนเอ่อจากที่นายแพทย์อยู่อยู่วงการนี้มา ยี่สิบ กว่าปียังไม่เจอใครที่แพ้โปรตีนชนิดนี้เลยยังไม่มีใครที่มาแพ้โปรตีนโบต้าพีเลยนะคะใช่เนาะหนูก็ฟังใช่ไหมคะขอบคุณมากที่เข้ามายืนยันนะคะ อืม ข้อต่อไปนะข้อต่อไปนะ ข้อต่อไปนะคะ ลูกค้าทานกาแฟบวกโวตาพีแต่ลิ้นชาเกิดมาจากอะไรทีนี้นายแพทย์เปี่ยมโชคบอกว่าไม่สามารถตอบได้เลยเพราะว่านายแพทย์เปี่ยมโชคอะอยู่วงการนี้มา ยี่สิบ ปียังไม่เคยเจอ เลิศมากเลิศมากขอบคุณมากค่ะที่เข้ามายืนยันนะคะนายแพทย์เปี่ยมโชคอยู่วงการนี้มา ยี่สิบ ปียังไม่เคยเจอตัวแทนคนไหนที่มาบอกว่าเกิดอาการลิ้นชาแล้วนายแพทย์เปี่ยมโชคเองก็ไม่มีอาการลิ้นชาจาก อ่านี่จากจากโปรตีนกับกาแฟของโบต้าพีเลยแต่ถ้าอาการลิ้นชาอาจจะเกิดมาจากที่อาหารการกินในแต่ละวันของลูกค้าคนนั้นนะนะคะคือเขาไม่ได้บอกรายละเอียดไงว่าคือเราต้องไปสอบถามแล้วว่าวันวันหนึ่งอะเขากินอะไรบ้างบางทีตัวเขาว่าอาจจะไม่ถูกกับสารอะไรอาหารในแบบโปรตีนคือเอ้ยโปรตีนเนื้อสัตว์อะไรอย่างนี้หรือว่าอาจจะแพ้อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะหรืออาจจะกินหวานนะคะทีนี้อ่าคำถามต่อไปนะ คนเป็นไซนัสทานได้ไหมซึ่งไซนัสนายแพทย์เปี่ยมโชคก็ตอบว่าไซนัสเนี่ยก็คือโรคภูมิแพ้ชนิดหนึ่งแล้วคนไทยมาเรียกทับศัพท์ไซนัสนะคะแล้วทานโปรตีนได้ไหมทานได้ค่ะเพราะว่า ไซนัสเนี่ยไซนัสเนี่ยมันเป็นเหมือนคนอะอะไรนะโรคภูมิแพ้ชนิดหนึ่งแล้วถ้าเราทานหวานเข้าไปทานมันเข้าไปผลไม้สุกอะไรเงี้ยเนาะอ่าโปรตีนอ่ะโปรตีนสัตว์นะเนื้อนมไข่ทำให้เนี่ยมันเป็นโปรตีนมันเป็นโปรตีน อ่าทางอะไรนะ โปรตีนทางที่ เนื้อสัตว์น่ะเขาเรียกอะไร เนื้อนมไข่โปรตีนสัตว์ทำให้เกิดภูมิแพ้นะคะแต่ของเราเป็นโปรตีนพืชจะไปทำให้เราอะมีสุขภาพดีขึ้นและดีขึ้นตามลำดับนะคะบางคนก็จะบอกว่าหายแล้วหายแล้วแล้วหยุดได้ไหมถ้าหายแล้วหยุด ทานโปรตีนของโบตาพีนะ แล้วถ้าคุณยังไปทานหวานทานนมทานเนยทานของทอดมันอะไรเงี้ยคุณก็กลับมาเป็นไซนัสไซนัสอีกได้ถ้าคุณหยุดโปรตีนพืชของเราแล้วคุณหยุดสิ่งเหล่านั้นได้คุณก็จะไม่เป็นอีกแล้วนะคะเอออ่ะโรคต่อไปเป็นโรคไตวายระยะสามทานได้ไหมคะทานอ่านายแพทย์เปี่ยมโชคตอบว่าทานได้ หนึ่งถึงสอง แคปซูลเท่านั้นเพราะว่าระยะสามเนี่ยมันก็ใกล้ใกล้ที่นายแพทย์ เลิศมากขอบคุณมากขอบคุณที่เข้ามาฟังพี่ปุ้ย <laughs> ขอบคุณมากที่เข้ามาฟังพี่ปุ้ยนะคะซึ่ง อ่าไตเนี่ยระยะที่สามใช่ไหมถ้าระยะสี่ห้าปุ๊บเนี่ยนายแพทย์หมอเนี่ยเขาจะจำกัดอาหารและจำกัดน้ำอันนี้ทานไม่ได้นะแต่ถ้าระยะสามเนี่ยหมอยังไม่จำกัดการกินอาหารหรือจำกัดน้ำทานได้ หนึ่งถึงสอง แคปซูลเท่านั้นเพราะว่าอะไรเพราะว่าเป็นโปรตีนเข้มข้นต้องทานน้ำเยอะในแต่ละวันต้องทานน้ำเยอะมากถ้าเป็นโรคไตที่จำกัดอาหารไม่สามารถทานได้นะ เดี๋ยวจะเป็นน้ำท่วมปอดไปอ่ะต่อไปต่อไปต่อไป คำถามถ้าจะเพิ่มกล้ามเนื้ออยากมีกล้ามเนื้อต้องทานโปรตีนแบบไหนนายแพทย์เปี่ยมโชคบอกว่าทานแล้วก็ออกกำลังกายเนี่ยถ้าแขนเราได้ได้ได้ออกกำลังนะทุกคนได้ออกแรงอ่ะมันก็จะมีกล้ามเนื้อใช่ไหมเนี่ยโปรตีนนะมันคือสิ่งสำคัญ โปรตีนพืชอ่ะคือสิ่งสำคัญแม้แต่เรานั่งนอนเพราะว่าเขาเราอ่ะใช้ในการทำงานตลอดเวลาเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเราพูดกับคนดูอ่ะพูดคนเดียว <laughs> เราพูดเราหัวเราะบางทีเราดูเราดูหนังแล้วเราก็หัวเราะเออร้องไห้ร้องไห้บ้างเนี่ยโปรตีนมันทำงานตลอดเวลาทุกคนผมผมยังเคยเคยเคยได้ยินไหมว่าเอ้ยผมมันจะยาวขึ้นในช่วงตีสองตีสามอะไรอย่างเงี้ยเคยเคยได้ยินไหมเออปุ้ยเคยได้ยินนะผมมันจะทำงานในตอนเราหลับสนิทตีสองตีสามแล้วผมมันจะยาวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยโปรตีนมาทำงานให้เราตลอดเวลาโปรตีนไม่มีการหลับการนอนนะทุกคนแล้วทำไม ต้องกินโปรตีนพืชทุกวันเพราะว่าร่างกายอ่ะมันเป็นโปรตีนที่ว่าใช้แล้วหมดไปใช่ไหมเออใช้แล้วหมดไปแล้วมันไม่มีผลเสียเลยนะมันมีแต่ผลดีต่อร่างกายมากๆไม่มีผลเสียโปรตีนตัวนี้ไม่มีผลเสียทุกคน อ่าคำถามต่อไป ความดันเบาหวานทานได้ไหมนายแพทย์ตอบว่าทานวันละหกแคปได้สบายมากนะจ๊ะเพราะว่าอะไรเขาจะไปช่วยเรื่อง ลดระดับน้ำตาลในเลือดให้เราได้ด้วยนะทุกคนอ้าวทีนี้ คำถามต่อไปขอคำแนะนำในการทานโปรตีนหน่อยค่ะก่อนไปฉีดวัคซีนอ่านายแพทย์เปี่ยมโชคบอกว่าทานได้ปกติมากนายแพทย์เปี่ยมโชคก็ทานก่อนที่จะไปฉีดวัคซีนนะนะคะทุกคนทีนี้ทานยังไงก็ตามปกติ หนึ่งถึงสอง แคปซูลอะไรอย่างนี้แหละแล้วทีนี้ไปฉีดแล้วใช่ไหมสมควรที่จะทาน เพราะว่าอะไรเพราะว่าโปรตีนตัวนี้ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงด้วยเนาะถ้าเราอ่อนแอไปฉีดอย่างเงี้ยมันก็อาจจะทำให้เราแพ้วัคซีนซึ่งมันเป็นแบบสิ่งแปลกปลอมเข้าร่างกายใช่ไหมเหมือนคนเราท้องอ่ะเออถ้าเราท้องเราทำไมเราแพ้ท้องเพราะว่าสิ่งแปลกปลอมเข้าร่างกายร่างกายเขาจำว่าเฮ้ยเนี่ยคือร่างกายเราอ่ะมันปกติอย่างนี้ใช่ไหมแล้วถ้าเขาไปรู้ว่าเฮ้ยมีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาเนี่ยมันก็ทำให้การแพ้ท้องเพราะฉะนั้นอย่างแพ้วัคซีนก็จะเป็นอีกอีกอาการหนึ่งเพราะว่ามันเป็นวัคซีนที่เข้าไปในร่างกายเพราะฉะนั้นเราสมควรที่จะทานโปรตีนพืชตัวนี้นะคะเตรียมตัวไปฉีดวัคซีนนะคะทุกคนจะได้ไม่มีอาการแพ้เหมือนคนอื่นเขาอ่าคำถามต่อไป ทำไมหลังซองไม่มีคำว่าวิตามิน บี แต่ถี่สีเหลืองเออลูกค้าเขาเข้าใจสงสัยเนาะ มันก็เป็นสิทธิ์ที่เขาสงสัยได้เพราะว่า คนเราอะจะกินอะไรอะมันก็ต้องหา ที่มันปลอดภัยที่สุดในระยะยาวใช่ไหมเออถ้าเรากินกินไปแล้วเราแบบ เฮ้ยอย่างอย่างบางคนอะเคยเห็นในเน็ตไหมเฮ้ยจะมีออกมาเตือนว่าเนี่ยทุกคนถ้ากินโปรตีนตัวนี้นะกินอาหารเสริมตัวนี้นะ ต้องสมควรพักร่างกายขับสารพิษออกไปสักหนึ่งเดือนอ่ะเรากินเรากินอาหารเสริมสามเดือนพักร่างกายหนึ่งเดือนเคยเห็นไหมเพราะฉะนั้นของเราไม่ต้องพักจ้ะของเราไม่ต้องพักนะจ๊ะของเรากินตลอดชีพเลยยิงแมวก่อนตุก <laughs> แมวจะเข้าบ้านนะคะแล้วทำไม ทำไมของเราไม่มีเขียนเออเพราะว่ากฎหมายเขา เออให้เขียนแต่สิ่งที่จำเป็นอ่ากฎหมายอ่ะอย.เนาะเขาให้เขียนเขาให้เขียนแต่สิ่งที่จำเป็นว่าเนี่ยมันได้ประโยชน์อะไรต่อร่างกายบ้างซึ่งวิตามินวิตามิน บี อ่ะทุกคนก็รู้อยู่แล้ววิตามิน บี มันให้อะไรต่อร่างกายใช่ปะแต่เนี่ยเนี่ยถั่วแดงถั่วเขียวอะไรอย่างเงี้ยเนาะเนี่ยเห็นไหมถ้าทุกคนมีอะมองไม่เห็นหรอกสีเอไฟมันเต็มแจ้งแจ้งแจ๋มากนะคะถ้าทุกคนมีซองจะรู้อืม เพราะฉะนั้นอะไรที่มันยิบย่อยที่อย.เขาไม่ได้แบบกำหนดมาเราก็ไม่ต้องใส่เข้าไปแต่ว่าสิ่งที่อยู่ในซองเนี่ยเม็ดหนึ่งเนี่ยโคตรประโยชน์โคตรเยอะเลยทุกคนประโยชน์ดีมากประโยชน์ตั้งแต่เนี่ยหัวจรดปลายเท้าเล็บเล็บผมผมดีหมดทุกคนนะคะอยากให้กินแนะนำนำเสนอมากแล้วปุ้ยแบบ คนที่เข้ามาอยู่ในโบต้าพีคนที่กินโบต้าพีอ่ะ ทุกคนแบบโชคดีมากโชคดีจริงๆนะคะอืม เป็นโรคหัวใจรั่วทานได้ไหมทานได้จ้ะเพราะว่าจะทำให้กล้ามเนื้อหัวใจแข็งแรงขึ้นมากๆไม่มีผล ร้ายเลยมีแต่ผลดีด้วยนะคะเพราะว่าเป็นโปรตีนพืชทุกคนเป็นมะเร็งทานได้ไหมคะทานได้ทานได้เลยเป็นมะเร็งทานได้เลยเพราะว่าสิ่งที่จะทำให้มะเร็งโตและ ลุกลามเร็วขึ้นก็คือโปรตีนจากเนื้อสัตว์แล้วก็ความหวาน <laughs> ขอบคุณมากกราบขอบพระคุณมากๆนะคะ <laughs> อ้าวคำถามต่อไปแม่ผ่าตัดนิ่วเหลือไตข้างเดียวทานได้ไหมคะย้อนกลับไปคำตอบเดิมเป็นไตถ้ายังไม่ถึงระยะระดับที่ สี่ห้า ทานได้สบายมากแต่ว่าทานได้แค่ หนึ่งถึงสอง แคปซูลเท่านั้นนะคะอ่าต่อไปเป็นเนื้องอกในสมองทานได้ไหมคะ ทานได้ปกติเหมือนเป็นมะเร็งทุกคนเป็นเนื้อทุกคนเนี่ย เป็นเนื้องอกในสมองทานได้ไหมโอ้ยคีดีมากทานได้จ้ะ สิ่งที่ทานไม่ได้คือโปรตีนเนื้อสัตว์เนื้อนมไข่ย้อนกลับไปเนื้อนมไข่นมไอนมสัตว์อะไรเงี้ยไม่อยากให้ทานของหวานอาหารหวานมันมากๆไม่อยากให้ทานเพราะว่ามันจะไปเร่งการเติบโตของก้อนเนื้ออย่างบางคนเป็นซีสต์อะไรอย่างเงี้ยเออ อาปุ้ยปุ้ยเป็นเป็นเป็น เป็นก้อนเนื้อที่ที่ที่ตาดำสองข้างถ้ามันใหญ่มันเข้าลูกตาดำปุ้ยจะตาบอดสองข้างนะคะไปหาหมอมาแล้วหมอบอกว่าไม่มีทางยุบไม่มีทางเล็กลงได้แต่กินยาไม่ให้มันขยายขึ้นแล้วปุ้ยก็กินไปสองชุดกินไปสองชุดแล้วมันก็ไม่มีอาการยุบอืมไม่ยุบเราก็เลยแบบ กินทำไมวะแล้วหมอห้ามว่าไงรู้ไหมห้ามโดนลมห้ามโดน ฝุ่นถามเลยว่าทุกวันนี้อีฉันจะไปหลบมันได้ไหมหลบไม่ได้อีฉันก็ แว้นแมงกะไซทุกวันมาเริงมาแรงมั่งฝุ่นมั่งเข้าเติงเข้าตาสรุปแล้วอีฉันมายุบด้วยโปรตีนพืชเออต้อตาต้อต้อลมสองข้างก้อนเนื้อยุบจากโปรตีนพืชและตัวนี้ และน้ำหยด อืม เนี่ยสุดยอดไหมมันเกิดขึ้นกับตัวปุ้ยไม่งั้นไม่มาเป็นตัวแทนนะจ๊ะเออต่อไปต่อไปต่อไป คนที่แพ้โปรตีนถั่วทานได้ไหม มาอีกแล้ว <laughs> คนแพ้ถั่วทานได้คนเป็นโรค จี ซิก พี ดี ทานได้เพราะว่า ปุ้ยมี ลูกค้าอยู่คนหนึ่งลูกชายลูกชายลูกชายของลูกค้าปุ้ยอ่ะอายุแปดขวบเป็นโรค จี ซิก พี ดี หมอห้ามทานถั่วทุกชนิดแต่เขาเชื่อมั่นในโปรตีนของปุ้ยเว้ยเขาเชื่อมั่นในโปรตีนของปุ้ยเขาแอบให้ลูกกินวันละหนึ่งแคปซูลจริงๆแล้วอะเด็กอะเขาไม่ให้กินวันละหนึ่งแคปซูลนะเขาให้กินวันเว้นวันจนกว่าจะอายุสิบห้าถ้าอายุสิบห้ากินวันละหนึ่งแคปซูลได้แต่ลูกอ่าลูกลูกชายของลูกค้าปุ้ยอะเป็นโรค จี ซิก พี ดี จี ซิก พี ดี คือแพ้ถั่วที่มี อ๋อลูกสาวแพทนี่เป็นทุกอย่าง <laughs> แต่ดีมากลูกลูกสาวแพทลูกสาวแพท ลูกคือโชคดีอะลูกสาวแพทโชคดีน้องแพทโชคดีที่มาเจอโปรตีนถั่วนะคะเนี่ยน้องแพทได้ได้ตัวเนี้ยมาขายให้ลูกค้าแล้วอะเออลูกสาวแพทเป็นอันนี้แล้วกินตัวนี้ดีขึ้นเนี่ยได้คีย์ได้คีย์แบบขายของได้ดีมากๆมีมีหัวข้อไลฟ์ได้ดีได้หลายหลายหัวข้อไลฟ์เลยอะดีมากๆนะคะเพราะว่า เพื่อนเพื่อนของลูกสาวก็เป็นเออเพื่อนของลูกสาวก็เป็นแต่ปุ้ยไม่สามารถที่จะออกมาไลฟ์ได้เพราะว่าลูกไม่ได้เป็นทีนี้จะมีคนมาเชื่อถือปุ้ยไหมก็ไม่มีคนจะเชื่อถือได้ก็ต่อเมื่อเราอะ เออ เนี่ยเนี่ยอุ้ยไลฟ์เลยไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์ <laughs> มีหัวข้อดีมากๆนะคะ เนี่ยเออแล้วแล้วเราอะอยากจะไลฟ์มากแต่ลูกเราไม่เป็นอะไรเลยลูกเราอ้วนท้วนสมบูรณ์มาก <laughs> ลูกเราแข็งแรงนะคะก็เลยไม่มีหัวข้อนี้แล้วคนเขาก็จะไม่ไม่มาเชื่อเราหรอกเพราะเขายังไม่รู้จักคำว่า โปรตีน พืชคืออะไรเออซึ่งทำไมถึงปุ้ยถึงพูดคำนี้ได้เพราะว่า ลูกทีมปุ้ยที่อยู่ขอนแก่นน่ะลูกทีมปุ้ยที่อยู่ขอนแก่นน่ะเขา เขาบอกว่าเพื่อนหนูไม่รู้จักโปรตีนโบต้าพีเลยพี่ปุ้ยบอกไม่เป็นไรเราไม่ซีเรียสอย่างอาใจเขาใจเราถ้าเราไม่รู้จักสิ่งเนี้ยเราก็ไม่กล้าซื้อมากินแต่แต่น้องแต่ลูกสาวอ่ะเออคือแต่ลูกทีมอ่ะ ก็เลยบอกว่าแต่น้องฝันอ่ะต้องมีหน้าที่ นำเสนอให้เขารู้ว่าเออมันเป็นโปรตีนพืชที่มันดีมากๆที่มันกินแล้วก็เห็นผลนอกจากมันจะให้เรื่องหุ่นที่ดีแล้วให้เรื่องสุขภาพน้องฝันได้ดีมากๆน้องฝันเป็นภูมิแพ้ไม่สบายบ่อยอัดโปรตีนกับโกซีไปกาแฟด้วย ดีขึ้นมากนะคะที่น้องฝันป่วยบ่อยเกิดจากอะไรน้องฝันนอนน้อยเขาทำงานกะกลางคืนคือนอนไม่เป็นเวลากินไม่เป็นเวลาเนี่ยทำให้ร่างกายอ่ะมันมัน มันคือร่างกายอ่ะมันเกิดมาจาก คือโดยธรรมชาติร่างกายมันจะจำว่าทำงานกลางวันนอนกลางคืนใช่ไหมแต่น้องฝันน่ะเขาทำงานกะกลางคืน คือเขาทำงานโลตัสมันก็จะเวียนกะกะไปอย่างเงี้ยอืมเวียนกะไปทีนี้ เดี๋ยวก็กะกลางวันเดี๋ยวก็กะกลางคืนแล้วคนที่เขานอนน้อยนอนดึกอะเขาจะไม่ค่อยหิวเออเขาอยากนอนทั้งวันอย่างเงี้ยนะคะก็เนี่ยแหละร่างกายมันก็จะไปจำอะไรอย่างนี้อืมก็จะไปจำ เอ้ยร่างกายมันก็จะสับสนมันก็ทำให้เราแบบเพลียอ้วนเออไม่สบายบ่อยเป็นภูมิแพ้นะคะประมาณนี้แล้วก็ต่อไปต่อไปต่อไป อ่า คนที่เป็น เอช ไอ วี เออคนที่เป็น อ่าโรคร้าย เอช ไอ วี ทานได้ไหม ทานได้ทำไมปุ้ยถึงพูดว่าทานได้เออเพราะว่า เพราะว่า เพราะว่า วันนั้นปุ้ยฟัง สวัสดีค่ะพี่มนขอบพระคุณมากที่เข้าแวะแวะมาทักทายน้องขอบคุณมากขอบคุณมากนะคะเออ <laughs> เออจริงๆแล้วนายแพทย์อะเขาไม่ให้พูดหรอกว่า ว่าเป็น เอช ไอ วี ทานได้ไหมแต่ที่ปุ้ยพูดได้เพราะว่าวันนั้นเอ่อปุ้ยดูไลฟ์สดเมื่อเดือนเดือนมีนาหรือเดือนไหนไม่รู้ปุ้ยจำไม่ได้ มีคน เข้ามาถามนายแพทย์เปี่ยมโชคว่าคือไลฟ์สด ตอบคำถามกับนายแพทย์เปี่ยมโชคนะก็มีคนเข้ามาถามว่าเป็น เอช ไอ วี ทานได้ไหมนายแพทย์เปี่ยมโชคว่าทานได้แข็งแรงดีด้วยแล้วก็มีคนมาใต้โพสต์ซึ่งปุ้ยก็แคปหน้าจอแล้วปุ้ยก็โพสต์ไปแล้วว่า เออว่าทานได้เป็น เอช ไอ วี ทานได้เพราะว่ามีคนเข้ามาใต้คอมเมนต์ นะคะมาเม้นใต้โพสต์ว่า ใต้ไลฟ์สดอะว่า เขามีญาติเป็น เอช ไอ วี แล้วเขาก็ซื้อโปรตีนตัวเนี้ยไปให้ญาติเขากินเออเขาก็ทานควบคู่กับยาที่เป็นโรค เอช ไอ วี อ่ะ เขาบอกว่าญาติเขาแข็งแรงด้วยดีด้วยจากที่แบบผอมๆอะไรเงี้ยก็แบบมีน้ำมีนวลเหมือนคนปกติเหมือนคนไม่เป็นโรค เอช ไอ วี อ่ะทุกคนเพราะว่าอะไรเพราะเขาได้โปรตีนตัวนี้คือคือปุ้ยอ่ะปุ้ยเอาคำพูดเนี้ยมาจากคนที่ เขามาคอมเมนต์นะคะซึ่งเราเราไม่ได้ไปอยู่ตรงจุดที่ไปคุกคีหรือว่าอยู่ในในคือไม่มีประสบการณ์ <laughs> ขอบคุณมากใช่ใช่คือถ้าถ้าเจาะลึกๆอ่ะเราก็พูดไม่ได้ใช่ไหมแต่ที่ปุ้ยพูดว่าเป็น เอช ไอ วี แล้วทานโปรตีนได้เนี่ยเพราะว่ามีวันนั้นดูไลฟ์สดแล้วไลฟ์สดของนายแพทย์เปี่ยมโชคแล้วมีคนเข้ามาคอมเมนต์เออปุ้ยก็เลยพูดได้ไงแต่ถ้าเจาะลึกๆเนี้ยเราไม่รู้ลึกเนาะเราก็พูดไม่ได้ว่ามันทานแล้วหายไหมเราก็ไม่รู้ใช่ปะแต่มีคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าทานแล้วดีขึ้นอืมเราก็เอาคำพูดของ คนที่มาคอมเมนต์ใต้ไลฟ์สดเนี่ยมาพูดได้ว่าเป็น เอช ไอ วี แล้วก็ทานแล้วก็ดีขึ้นอะไรอย่างนี้ นะคะก็นี่แหละพี่ฝนทำไมมาตอนท้ายหนูจบพอดีเพราะว่าหนูจดหนูจดคำถามไว้ <laughs> จดคำถามไว้เพียบเลยจดคำถามไว้เพียบเลยเพราะฉะนั้นอ่ะทีนี้ปุ้ยจะมาทบทวนอีกทบทวนอีกรอบหนึ่ง คือหัวข้อของปุ้ยอ่ะพี่สะใภ้ปุ้ยอ่ะแท้งไปสองท้องเพราะอะไรเออเพราะทานอะไรคือพี่ชายปุ้ยอ่ะเขาอยากมีลูกมากๆเขาอายุเยอะแล้วใช่ไหมพอพี่สะใภ้ท้องปุ๊บโอ้โห ไปตรวจเนาะไปตรวจเนาะพอท้องแรกท้องคือประจำเดือนมันมันจะไม่มาเดือนแรกใช่ไหมเวลาเราเราไปตรวจอ่ะมันก็จะเจอว่าเราอะท้องเดือนที่สองใช่ปะเออพอเจอว่าตรวจพอพอท้อง พอท้องพอตรวจท้องปุ๊บพี่สะใภ้ท้องปุ๊บอ้ายพี่ชายไปซื้ออะไรรู้เปล่า ไปซื้อ น้ำมะพร้าวน้ำมะพร้าวอ่อนมาเป็นทลายทลายจ้ะกินเช้ากินเย็นจ้ะตอนเช้าตอนเช้าตอนเช้าก็ไปซื้อน้ำเต้าหู้จ้ะให้ภรรยากินเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นภรรยาที่ท้องสองเดือนจะต้องกินน้ำเต้าหู้กับน้ำมะพร้าวเย็นน้ำเต้าหู้น้ำมะพร้าว จ้ะแล้วระหว่างวันกินอะไรรู้ไหมกินนมที่บำรุงครรภ์น่ะบำรุงบำรุงคุณแม่ตั้งครรภ์น่ะนมอันนั้นนมอันนี้อ่ะเออสรุปแล้วแท้ง เพราะว่าอะไร เพราะกินทุกวันบำรุงลูก แท้งสองท้องเลยนะ เออ เนี่ยแหละ ไปแล้วจบแล้วสองทุ่มแล้วอาบน้ำนอนดีกว่า เดี๋ยวมันจะเพลียไปมากกว่านี้หิวข้าว <laughs> ศูนย์แปด ไปแล้วขอบคุณทุกการรับชมนะ สวัสดีค่ะ เฮงๆ ปังๆรวยๆกันทุกบ้านนะจ๊ะ บ๊ายบาย